ว่าแต่เมย์เป็นยังไงบ้างลูก อยากไปพร้อมหน้าพร้อมตากันสามคนน่ะลูก ถือว่าแม่ขอนะ แม่ไม่เป็นไรหรอกลูก
มีอะไร
คือโอมยังไม่ได้บอกแม่เรื่องที่เราเลิกกันอะ เราไม่อยากให้แม่ลำบากใจอะ
อ้าวแม่
อ้าวแม่
เดี๋ยวโอมขอลงไปนอนข้างล่างก่อนนะ
เอ้า แล้วแม่จะไม่สงสัยเหรอ
อ้าวผ้าห่มไม่พอเหรอลูก
อ๋อเราสองคนพี่ออกกันครับแม่ นี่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 
อ๋อ งั้นรีบๆนอนนะลูก เอ้า ไม่ได้นอนด้วยกันเหรอลูก
อ๋อเปล่าครับแม่ผมแค่ลุกมือนอนเฉยๆอากาศ มัน อากาศหนาวดีนะครับแม่
อ๋อ
เราไปสูดบรรยากาศนอกบ้านกันบ้างไหมคะแม่ เผื่อว่าอาการแม่จะดีขึ้นบ้าง
แหมน่ารักจังเลย ถ้าโอมทำให้เมย์เสียใจนะ แม่จะตีให้ข้นลายเลย
งั้นเราไปกันเลยไหมคะแม่
แม่มองอยู่ นี่
เดี๋ยวแม่ขอพักตรงนี้ก่อนนะ
ได้ค่ะแม่
ไปถ่ายรูปกัน
ลูกทั้งสองคนเดินไปก่อนเลยลูก เดี๋ยวแม่ตามไปทีหลัง
เม เม แม่งคิดว่าเจ็บอยู่ฝ่ายเดียววะ โอแม่งพยายามทำทุกอย่างเพื่อเมย์เลยนะเว้ย แล้วดูสิ่งที่โอมได้ดิ แหวนเนี่ย โอมตั้งใจจะซื้อให้เมย์ตั้งแต่วันนั้นแล้ว แต่แม่งงานเข้า แล้วเมย์แม่งก็ยังทิ้งโอมไปอีก คิดว่าโอมจะลืมง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ แม่
แม่ไม่รู้หรอกนะลูกว่าลูกทะเลาะอะไรกัน ลองยอมรับฟังความคิดของอีกฝ่าย เราจะได้รู้ว่าเหตุผลของอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเพราะอะไร ทำไม โอมก็อย่าหักโหมกับงานมากนะ เมื่อเราเจอสิ่งที่มีค่าอยู่ตรงหน้าแล้ว โอมจงทำตามหัวใจตัวเอง และทำมันให้ดีที่สุดนะ
คำว่ารัก ก็คงจะเขียนเหมือนกันทุกคน แต่ก็ใช่ว่ามุมมองความรักของแต่ละคน จะสื่อออกมาเหมือนกัน บางคนคิดว่ามีเงินก็สามารถทำให้ชีวิตคู่มีความสุขได้ บางคนคิดว่าชีวิตที่เรียบง่ายไม่ต้องมีมากมาย ก็มีความสุขได้เหมือนกัน แต่บางคน ความรัก คือการเข้าใจ ใส่ใจ และรับฟังความรู้สึกซึ่งกันและกัน แค่นั้นก็มากพอสำหรับคำว่ารัก